สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการโอนเหรียญแล้วก็การเพิ่มเหรียญใน Metamask กันนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ อย่างแรกเลยเข้า Metamask ก่อนเลยนะครับ กดปลดล็อกเลย เวลาที่เราไม่ใช้ตัว Metamask แล้วเนี่ย ให้เรากดออกจากระบบทุกครั้งด้วยนะครับ ไม่อยากให้ล็อกอินคาเครื่องไว้นะ เสร็จแล้วเราก็จะโอนเหรียญกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะโอนเหรียญเป็นตัว Bitkub ให้ดูด้วยนะครับ มี Bitkub Chain แล้วก็ตัว Binance Smart Chain นะครับ ผมเลือกไป Bitkub Chain กันเลย โอเค เสร็จแล้วผมเข้าไปที่ตัว Bitkub เว็บไซต์ Bitkub นะครับ ล็อกอิน ขอล็อกอินสักครู่นะครับ พอเราล็อกอินมาที่ตัวเว็บ Bitkub แล้วเราก็ไปซื้อเหรียญตัว Bitkub ผมซื้อไว้แล้วเนาะ ไปที่เงินของฉัน เสร็จแล้วผมจะติ๊กในส่วนที่เขียนว่าซ่อนเหรียญที่ไม่มีนะครับ จะได้หาเหรียญง่ายๆเนาะ ติ๊กออกไป เสร็จแล้วเราจะมีทั้งหมดสองเหรียญด้วยกันมี Bitkub มี ซิก แล้วก็มีเงินบาทเราที่อยู่ในตัวกระเป๋าเงินของเรานะครับ อย่างแรกเลยวันนี้ผมจะมาโอนเหรียญ Bitkub Chain อ่า ผมจะต้องไปที่ตัวถอนเหรียญ กดคลิกไปได้เลย เสร็จแล้วจะมีตัวสีแดงๆด้านล่างนี้ครับ มันจะบอกว่ากรุณาถอน Bitkub Coin ไปยังกระเป๋าที่รู้จักกระเป๋าที่ไว้ใจเท่านั้นนะครับ เราก็ติ๊กตรงนี้ กดตกลง เสร็จแล้วเราจะถอนไปที่ Bitkub Chain เท่านั้นนะครับ พยายามอย่าถอนผิดนะ อย่างแรกให้เราไปเอา address ของ Bitkub Chain มานะครับ ไปที่ตัว Metamask อ่า พอมาหน้านี้แล้วเราก็เลือกเป็น Chain Bitkub Chain กดติ๊กไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะได้ address ตรงนี้มา เราก็กดคลิกหนึ่งที คัดลอกมา แล้วก็ลากมาตรงนี้เลย เอา address ที่ได้มาวางช่องนี้นะครับ กดวาง เสร็จเราก็ใส่จำนวนลงไปว่าเราจะโอนไปเท่าไหร่ เช่นผมโอนไป หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันมีค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แต่ว่าผมจะโอนออกไปทั้งหมดประมาณแค่หนึ่ง Bitkub เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วกดถอน เสร็จแล้วเรากดถอนแล้วใช่ไหม อย่าลืม เราต้องไปกดยืนยันที่ตัวอีเมลด้วยนะครับ ยืนยันการถอนเงินนะ หรือพวกยืนยันการถอนเหรียญ พอเข้ามาหน้าตัวอีเมลเสร็จแล้วเราก็มากดตัวอีเมลที่ตัว Bitkub ส่งมาให้ เพื่อยืนยันการถอนเหรียญนะครับ กดคลิกไปเลย แล้วเราก็กดคลิกที่นี่เพื่อยืนยัน กดคลิกไป เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ รอทาง Bitkub ดำเนินการเนาะครับ โอเค ในระหว่างที่เรารอกันประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เหรียญก็ได้เข้าไปที่ตัว Metamask แล้วนะครับ กดคลิกที่ตัว Metamask ได้เลย เหรียญก็จะเข้ามาแล้ว อย่างแรกคือเราต้องเลือก chain ให้ถูก แล้วก็โอนเหรียญให้ถูก chain นะครับ ถัดไปผมจะมา add เหรียญบน Metamask ใน chain ของ Bitkub Chain ให้ดูนะครับ อย่างแรกเราต้องมีตัว Explorer ของตัว Bitkub Chain ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัว Explorer ของตัว Bitkub Chain นะครับ พอถึงหน้าตัว Bitkub Scan bkcscan แล้วเนี่ย ให้เรา Copy Address ของเรา กดคลิกหนึ่งที เสร็จแล้วมากดตรงนี้นะครับ กดวาง กดค้นหานี่เลย อันนี้ก็จะเป็นเลขกระเป๋าของเรานะครับ ทั้งหมดนี้เลย แล้วก็มีตัวเหรียญ Bitkub ยู หนึ่ง เค ยู บี นะครับ วิธีการเพิ่มเหรียญเนี่ย เราสามารถคลิกได้ที่ตัว Token เราก็เลือกเลยว่าเราจะเอาเหรียญตัวไหน หรือเพิ่มเข้าไปในตัว Metamask นะครับ เดี๋ยวผมลองคลิกที่ตัว Fan Token ก่อนนะครับ คลิกตรงนี้ได้เลย ตรงตัว Address เสร็จปุ๊บเราได้ address ของตัว Fan Token มาแล้วเนี่ย เราก็มาคลิกที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เลย Copy Address คลิกหนึ่งที แล้วก็ไปที่ตัว Metamask พอเปิดหน้า Metamask มาแล้วเนี่ย เราก็กดเพิ่ม Token มันเขียนว่า Token Contract Address เราก็เอามาวาง address ที่เรา copy มาเมื่อกี้นี้นะครับ Fan Token ช่องที่สองกับช่องที่สาม มันจะขึ้นมาเองนะครับ อันที่สองคือเหรียญชื่อเหรียญ Fan Token นะครับ กดถัดไป ถ้าเราไม่มีเหรียญอยู่ในตัว Metamask เนี่ย มันก็จะเป็นศูนย์นะครับ ถ้าเรามีเหรียญปุ๊บ มันก็จะขึ้นจำนวนเหรียญของเราให้นะครับ กดเพิ่ม โอเค เราก็ได้เหรียญ Fan Token มาแล้ว แล้วกดกลับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เราก็มีเหรียญ Fan Token แล้ว วิธีการโอนเหรียญ Fan Token ก็เหมือนกันเลย เราก็แค่เอา address ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ ไปกรอกในตรงการโอนออกของ Fan Token เหรียญ Fan Token ก็จะถูกโอนเข้ามาในนี้แล้ว อย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่เนี่ย แนะนำว่าให้โอนด้วยจำนวนเงินที่น้อยๆก่อน ลองก่อนว่าโอนได้ไหม ติดขัดปัญหาอะไรไหม เพื่อที่จะได้ไม่ต้องสูญเสียเงินแบบเป็นก้อนใหญ่ๆไป ทีนี้เราก็กลับไปที่หน้าตัว Bitkub นะครับ วิธีการโอนเหรียญต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Exchange ต่างๆเนี่ย วิธีการโอนก็จะคล้ายๆกัน อย่างแรกถ้าเกิดว่าเราจะโอนตัว Ethereum อี ที เอช เนี่ย ใน chain Ethereum Chain เนี่ย เราก็คลิกที่ตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เครือข่าย Mainnet ตัวเครือข่าย Mainnet ตรงนี้ครับ จะเป็น chain ของ Ethereum เวลาเราโอนเนี่ย มันจะมีบอกอยู่ เช่น เราจะโอนเหรียญ Tether ยู เอส ดี ที เราก็ลองกดฝากดูซิ ตอนฝากเนี่ย มันจะขึ้นให้เรา มันจะมีตัว อี อาร์ ซี ยี่สิบ คือเป็น chain ของ Ethereum Chain นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น Omni เลือก chain ให้ถูกนะครับ เวลาที่เราโอนเหรียญนะครับ เราต้องเลือก chain ให้ถูกนะครับ เลือก chain ต้นทางกับปลายทางต้องเหมือนกันนะครับ เช่น ต้นทางของเราเราจะโอนเหรียญ อี อาร์ ซี ยี่สิบ ก็คือ Ethereum Chain เนี่ย ไปที่ปลายทาง ก็ต้องเป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ Ethereum Chain เหมือนกันนะครับ ถ้าโอนผิด chain เงินหายกู้คืนไม่ได้นะครับ ส่วนการถอนเหรียญ เราจะถอนเหรียญ ยู เอส ดี ที ออกไปที่ตัว Metamask เนี่ย ก็เลือกเป็นเครือข่าย Mainnet หรือ อี ที เอช ก็คือ Ethereum Chain เท่านั้นนะครับ มันก็จะมีเขียนบอกอยู่ ยู เอส ดี ที อี อาร์ ซี ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ ถอนให้ถูกนะ ถ้าถอนผิดเงินหายนะครับ เอาคืนมาไม่ได้นะ ต่อไป เราจะโอนออกอีก เราจะโอน Ethereum ออก ก็เหมือนกันครับ เราจะโอนออกไป chain อะไร ดูให้ดีนะ แต่ Ethereum ก็สามารถโอนไปที่ Ethereum Chain บน Metamask ได้เลย อย่างตัว OmiseGO ก็เหมือนกันครับ มันจะอยู่บน Ethereum Chain วิธีการดูก็คือเรามากดที่ตัวฝากเหรียญ ตรงส่วนฝากเหรียญมันจะเขียนบอกอยู่แล้วว่า รองรับการฝากเหรียญ โอ เอ็ม จี ผ่าน Ethereum Network เท่านั้น แสดงว่าตอนฝาก โอ เอ็ม จี เข้ามาต้องโอนผ่าน chain Ethereum Network เท่านั้น ตอนถอนก็เหมือนกันนะครับ ตอนถอนก็ต้องเลือกเป็น Ethereum Chain เหมือนกัน ในส่วนของการถอนเนี่ยเราก็แค่มาคลิกที่ตัว Metamask เลือก Copy Address มา แล้วก็เอา address จาก Metamask เนี่ยมากดวาง แล้วเราก็ใส่จำนวนเงินลงไปเลยว่าเราจะโอนเท่าไหร่ แล้วก็ดูค่าธรรมเนียมการถอนด้วยนะครับว่ามันเยอะไหม ซึ่งในส่วนของ Ethereum Chain เนี่ยผมจะไม่ได้สอนการฝากหรือการถอนให้ดูนะครับ เพราะว่าค่าธรรมเนียมมันค่อนข้างสูง เดี๋ยวผมจะไปสอนตัวอื่นให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ถัดมาไปที่ฝากเหรียญ กดติ๊ก ตรงนี้เราก็เลือกเหรียญเราเลยว่าเราจะโอนไป chain อะไร อย่างเช่นตัว Binance Coin เนี่ย คลิกไปหนึ่งที มันก็จะเขียนว่า Bitkub รองรับการฝากเหรียญรูปแบบ บี อี พี สอง ชื่อเรียกมันก็คือ Binance Chain เท่านั้นนะครับ ปัจจุบันยังไม่สนับสนุน บี อี พี ยี่สิบ Binance Smart Chain แสดงว่าตัวเหรียญ บี เอ็น บี Coin เนี่ยบนเว็บ Bitkub ไม่สามารถโอนมาที่ตัว Metamask ที่เรา add ไว้ที่เป็น Binance Smart Chain ได้นะครับ เพราะว่า Bitkub รับแค่ บี อี พี สอง Binance Chain เท่านั้นนะ ถ้าเราเอา address Binance Smart Chain ตรงนี้มากดถอนจากเว็บ Bitkub เนี่ยเงินไม่เข้านะ เงินหายนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนตัวที่มันโอนเข้า Binance Smart Chain บน Metamask ให้ดูนะครับ ผมจะเข้าไปที่ตัว Satang Pro นะครับ อย่างแรกเลยเข้าสู่ระบบปกติเนาะ เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะ เมื่อเราเข้ามาที่ตัว Satang Pro แล้วเนี่ย ไปคลิกที่ตัวกระเป๋า เลือก Spot Wallet คลิกแสดงเฉพาะยอดที่ไม่เป็นศูนย์นะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเจอเหรียญ บี เอ็น บี ที่เรามีอยู่ เดี๋ยวผมจะกดถอนให้ดูนะครับ กดถอน อ่า ก่อนเลยเดี๋ยวผมไปที่หน้าการฝากก่อนเนาะ ไปที่ บี เอ็น บี ตัวเหรียญ บี เอ็น บี มันจะมีให้เลือกอยู่ สอง chain ด้วยกัน มี บี อี พี สอง ก็คือ Binance Chain ตรงนี้นะ บี พี สอง Binance Chain แล้วก็มี บี อี พี ยี่สิบ ก็คือ Binance Smart Chain สามารถโอนได้ สอง chain เลย สำหรับใครที่จะโอนเหรียญ บี เอ็น บี มาที่เว็บ Satang Pro นะครับ สามารถโอนได้ สอง chain นี้เลยนะ ถัดไปเข้ามาหน้าถอนตรงนี้นะครับ กดเลือก บี เอ็น บี เช่นเรามีเหรียญ บี เอ็น บี อยู่แล้วนะ ผมมี ศูนย์จุดศูนย์สอง ผมก็เลือกเครือข่าย มันสามารถโอนออกไปได้ทั้ง สอง chain เลยนะ มี Binance Chain บี อี พี สอง กับ Binance Smart Chain บี อี พี ยี่สิบ ตัว MetaMask ที่เรา add chain เอาไว้เนี่ย มันจะเป็น Binance Smart Chain บี อี พี ยี่สิบ นะครับ กดคลิก เลือก MetaMask เราต้องมาเลือกตัว chain ก่อนนะ เลือก chain Binance Smart Chain เลือก Copy Address มานะครับ แล้วก็เอามาวางตรงนี้ได้เลย ตึงเสร็จแล้วเราก็ตรวจทานดูให้เรียบร้อยก่อนการโอนทุกครั้งนะครับ มือใหม่หรือคนที่เพิ่งเคยโอนครั้งแรกเนี่ยให้โอนด้วยจำนวนน้อยๆก่อนนะ จะได้ไม่เกิดการผิดพลาดนะครับ มาเช็คกันเลย เราจะโอนไปที่เครือข่าย Binance Smart Chain บี อี พี ยี่สิบ ที่มันตรงกับ Binance Smart Chain บน MetaMask เรานะครับ แล้วเราก็ Copy Address มาวาง ถัดจากนั้นเราก็กดจำนวนที่เราจะถอนขั้นต่ำมันให้ถอน ศูนย์จุดศูนย์สอง ผมถอนหมดเลย แล้วก็มันจะมีค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า เราจะได้รับเหรียญ บี เอ็น บี บน MetaMask เนี่ย จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้าห้า นะครับ ผมกดถอนแล้วนะ มันก็เด้งมาว่าเออเราตรวจสอบ อีกรอบนึงว่าเราโอนจำนวนเหรียญเท่าไหร่ แล้วก็ address ปลายทาง อันนี้ถูกไหม เครือข่ายที่เราเลือกโอน เป็น Binance Smart Chain บี อี พี ยี่สิบ ถูกต้องไหม ถ้าเราเช็คถูกต้องแล้วเนี่ย ก็มากดถอน เราก็ใส่รหัสของเราได้เลย พอเราใส่รหัส ยืนยันการถอนเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องไปที่ตัวอีเมล เพื่อยืนยันการถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเรามาที่อีเมลเสร็จแล้วเราก็มาคลิกที่ตัวอีเมลที่สตางค์โปรส่งมาให้เพื่อ confirm การถอนนะครับ เมื่อเราถอนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูที่ตัวประวัติ ประวัติการฝากถอน จำนวน บี เอ็น บี ที่ถอนไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้าห้า สำเร็จแล้ว ผมใช้เวลาประมาณในการถอนเนี่ยประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เราก็ไปเช็คตัว Metamask เลยว่าเหรียญของเราเนี่ยเข้าแล้วหรือยัง กดคลิกหนึ่งที โอเค เหรียญของเราเข้ามาแล้วนะครับ พอดีผมมีเศษ ตัวเหรียญ บี เอ็น บี อยู่ด้วยเนาะ มันก็เลยเพิ่มเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองศูนย์ห้า นะครับ ถัดไปผมจะพาไปดูตัวการถอนนะครับ ของตัวเหรียญ บี ยู เอส ดี นะครับ ไปที่ตัว เลือกเหรียญ เลือก บี ยู เอส ดี แล้วก็เลือกการถอนเป็นบน Ethereum Chain ก็ได้นะครับ อี อาร์ ซี ยี่สิบ หรือเป็น Binance Smart Chain ก็ได้ โดยส่วนตัวผมใช้เป็นตัว Binance Smart Chain เพราะตอนนี้ค่าธรรมเนียม Ethereum เนี่ยแพงมาก ผมกดถอนไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดู ว่าเหรียญมันเข้าไปแล้ว อ่ะ เหรียญมันอยู่ตรงนี้นะ วิธีการเพิ่มโทเค็นเนี่ย เราก็กดคลิกเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวผมเปิดหน้าต่างใหญ่ให้ดูเนาะ ไปที่จุดสามจุด เลือกขยายมุมมอง เราอยากเพิ่มโทเค็นอะไรเราก็กดเพิ่มตรงนี้ แล้วก็เอา contract ของเหรียญนั้นๆมาใส่ วิธีการเนี่ยเราจะหา contract เหรียญได้ยังไง เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะ กดยกเลิกไปก่อน ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่นะ ผมจะลบเหรียญออก กดคลิก กด Hide Matic กดซ่อน กดคลิกตัวเหรียญ บี ยู เอส ดี กดคลิกสามจุด กดลบ โอเค ตอนนี้ผมไม่มีเหรียญแล้วนะ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ย แล้วงงว่า เอ้ย โอนเหรียญมาที่ Binance Smart Chain แล้วเนี่ย เหรียญมันไม่ขึ้น แล้วเราจะเพิ่มเหรียญยังไง เราจะหาเหรียญได้จากตรงไหน มันจะมีสองส่วนด้วยกัน คือการ search หาชื่อเหรียญกับเอา address ของเราเนี่ยไป search หาเหรียญในกระเป๋าเรา แล้วก็เอา address มาใส่ เดี๋ยวผมทำให้ดู อย่างแรกไปเพิ่มเว็บไซต์เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวผมจะแนบตัวลิงก์ Binance Scan ให้นะครับ มันจะเป็น bscscan นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ วิธีการ search เลยเนี่ย เราก็แค่กด ช่องนี้ กดเหรียญที่เราจะเพิ่มเข้าไป เช่นตัวเมื่อกี้ผมลบไปคือ บี ยู เอส ดี มันจะขึ้นเหรียญมา ว่าเหรียญของเรามีอันไหนบ้าง เราก็เลือกเลย ของเราก็จะเป็นตัว Binance Peg บี ยู เอส ดี Token บี ยู เอส ดี แล้วก็กดคลิกเข้าไป เสร็จ Contract เราจะเอาจากตรงไหน เราก็มาดูที่ด้านขวานี้นะครับ มันเขียนว่า Contract เราแค่กด Copy ตรงนี้เลย Copy Address คลิกหนึ่งที เราก็มาที่ตัว Metamask กดเพิ่ม โทเค็น แล้วก็เอาตัว address เมื่อกี้ครับ มาวางไว้ ตัวบรรทัดที่สองกับบรรทัดที่สามเนี่ย มันจะขึ้นมาเองนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรมัน กดถัดไป อ่า เราก็จะเห็นเหรียญแล้วแหละ บี ยู เอส ดี มีทั้งหมด สี่จุดห้าห้าสาม บี ยู เอส ดี นะครับ กดเพิ่มเข้าไป แอบเราเห็นแล้ว กดย้อน เราก็จะได้เหรียญของเรามาแล้วนะครับ ประมาณนี้สำหรับหา contract เหรียญ อ่ะผมลบออกใหม่ กดสามจุด กดลบ กดซ่อนออกไป แล้วถ้าผม search หาแล้วมันไม่เจอล่ะ เช่น เหรียญนะมีเยอะเลยเห็นไหม Venus ยู เอส ดี ที Binance Peg บี ยู เอส ดี ยู เอส ดี มันมีให้เลือกเยอะเราไม่รู้ว่าอันไหนมันคือเหรียญ Contract ของเราจริงๆเนี่ย มีวิธีง่ายๆก็คือ มาที่ตัว Metamask ตอนนี้อยู่ Chain Binance Smart Chain เลือก Binance Smart Chain กด Copy Address ตรงนี้หนึ่งที กลับมาที่ บี เอ็น บี Scan นะครับ ตรงหน้า Search เนี่ยให้เราวางเลขกระเป๋าของเราลงไป กดค้นหา หน้านี้คือเลขกระเป๋าเรานะ ตรงเนี้ย มันก็จะระบุว่าตอนนี้เรามีเหรียญ บี เอ็น บี อยู่เท่าไหร่ จำนวนเหรียญที่ถืออยู่ในกระเป๋าตอนนี้ครับ ที่มันโชว์อยู่ที่เราเก็บไว้เนี่ย มูลค่าอยู่ประมาณ หก เหรียญ แล้วก็โทเค็นตรงนี้มีทั้งหมด สอง เหรียญอยู่ที่เราถือเอาไว้ แล้วก็กดคลิกลงมา กดเลื่อนลงมาหน่อยนึง อ่า เราก็จะเจอแล้ว เหรียญที่เรามีอยู่ เราแค่คลิกหนึ่งที มันก็จะขึ้นมาหน้าต่างเดิม เราก็แค่กด address contract ตรงนี้ครับ copy ไปที่ตัว Metamask กดเพิ่มโทเค็น แล้วก็วางเลข contract ลงไป กดถัดไป กดเพิ่ม กดย้อนกลับไป อ่า เราก็จะได้มาแล้ว บี ยู เอส ดี นะครับ ที่เราโอนเข้ามา อ่า เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงนะ ผมจะเลือก Chain Binance Smart Chain เลือก Copy Address ไปที่ bscscan ผมก็วางเลขกระเป๋าผมลงไป ผมก็กดค้นหา อ่า ผมเหลืออีกเหรียญหนึ่งเนาะ กดคลิก เหลือตัวเหรียญ Matic ผมกดคลิกเหรียญ Matic ไป มันก็จะขึ้นตัวหน้าต่างใหม่ขึ้นมา ก็คือโทเค็นตรงนี้นะครับ มันขึ้นว่า Matic Token เราแค่เอาเลข contract ตรงนี้ครับ เราก็ไปที่เลือกคัดลอก address copy มา มาที่ Metamask เหมือนเดิมเลย กดเพิ่มโทเค็น แล้วก็เอาเลขกระเป๋าเนี่ยมาวาง กดถัดไป อ่าเราก็จะเจอตัวเหรียญ Matic ของเราในกระเป๋าแล้ว กดเพิ่ม กดย้อนกลับ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ได้เหรียญของเรามาแล้วนะครับ ที่เราโอนเข้ามาแล้วเราหาไม่เจอเนี่ย สามารถเพิ่มได้สองทาง คือ search หาเหรียญ แต่ถ้า search หาแล้วมันหาเลข address ไม่เจอเนี่ย ก็เอาเลขตัวกระเป๋าเราเนี่ยไปค้นหา แล้วก็เลือกเหรียญของเราที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ย กดคลิก copy address แล้วก็มาวาง เหมือนที่สอนไปให้ดูสองตัวอย่างนะครับ อย่างตัว Ethereum Chain เนี่ย ก็สามารถเอาเลขกระเป๋าเนี่ยเราไป add เหรียญเพิ่มเหรียญได้นะครับ เราก็มากดคลิกเลือกเครือข่าย Mainnet ตรง อี ที เอช เนี่ย เราก็สามารถกดเพิ่มเหรียญได้ เช็คเหรียญได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ตัว etherscan ไว้ให้นะ เวลาเราหาเหรียญในกระเป๋าไม่เจอเนี่ย อย่างง่ายที่สุดเลยนะ Copy ตัว address เลือกตรงนี้ก่อนนะ เครือข่าย Mainnet เป็น อี ที เอช ตรงนี้นะ Ethereum Chain นะ กด Copy address มาที่ Ethereum scan io เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เหมือนเดิมเลย กดวางเลขกระเป๋าเราลงไป กดค้นหา อ่า ตอนนี้ผมไม่มีเหรียญ Ethereum แล้วก็ไม่มีเหรียญอื่นๆเลย มันก็จะไม่ขึ้นตรงนี้ให้เนาะ ก็คร่าวๆวิธีการเพิ่มเหรียญ แล้วก็การโอนเหรียญมาบน Metamask คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ คำแนะนำที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ ถ้าเป็นมือใหม่อ่ะ ให้เริ่มจากด้วยจำนวนเงินน้อยๆก่อนนะครับ เผื่อว่าเราโอนผิดขึ้นมาเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องเสียในจำนวนเงินที่เยอะเกินไปนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ